ตอนนี้คุณอยู่กับขงภูยอดนักปราชญ์ที่เก่งสุดในเมืองไทยนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Stickman มรดกอะหรือ Stick War Legacy นะ ทำไมผมถึงเรียกว่า Stickman มรดกนะ เปล่าครับ ผมอยากเรียกเฉยๆ มา วันนี้ นักปราชญ์ในวันนี้จะมาสอนวิธีการเล่นนะฮะกลยุทธ์ในการนำทัพออกไปรบนะครับ มา เล่นเลย รออะไรอะ นี่ ขั้นตอนแรกนะฮะ ก่อนที่เราจะไปรบเนี่ย เราต้องดูว่าศัตรูอ่ะมันยาก หรือว่ามันแบบพื้นๆนั่นลูกกระจอกนะงั้นเราจะเอาแบบปกตินะฮะเพื่อความอยู่รอดของกองทัพเรานะ Stick War Legacy อ่านะฮะ
In a world
ในโลกเรียกว่า อิมรา คุณถูกล้อมด้วยประเทศต่างๆที่แบ่งแยก ประเทศเหล่านี้อุทิศให้กับเทคโนโลยีของตน
and struggle.
และพยายามเพื่อให้ได้มีอำนาจเหนือกว่า
Each society
แต่ละประเทศได้พัฒนา
its own unique
วิทยาการเฉพาะของตัวเองในการต่อสู้
proud of their
พวกเขาภูมิใจในอาวุธที่เขาสร้างขึ้น
they have become
จะมีความหลงไหล
to the point of worship,
ถึงขั้นบูชาอาวุธเหล่านั้น
turning weapons.
และเปลี่ยนอาวุธให้กลายเป็นศาสนา
Each believed
แต่ละฝ่ายเชื่อในวิถีของตนเอง
is the only way,
เป็นเพียงทางเดียวและอุทิศให้กับการสอน
their policies
แนวทางของตนให้กับประเทศอื่น
through what their
ผ่านสิ่งเหล่านี้ผู้นำเขาอ้างว่า
divine intervention,
เสแสร้งอันศักดิ์สิทธิ์นะ
know it,
หรือคุณ
war.
โอ้สงคราม
The others are known
ชื่ออื่นเรียกว่า
Archidons,
อาร์คิดัส
the Archers, Sword Wrath,
ซอร์ดวิถีแห่งดาบ
Magi,
Magic คิว
way of the
วิถีแห่งทางนักเวทและสปาร์ตัน วิถีแห่งหอก
spear.
โอ้
You are the
คุณคือผู้นำของแต่ประเทศที่มีชื่อว่า
Mordor. Your way is
วิธีทางของคุณความสงบและความรู้
Your people
ประชาชนของคุณไม่บูชาอาวุธเป็นพระเจ้า
as gods. This makes you
สิ่งนี้ทำให้คุณมีเป้าหมาย ในของการแทรกซึม
infiltration by the surrounding nations.
จากประเทศรอบข้าง
Your only chance to defend
โอกาสเดียวในการปกป้องของคุณคือการโจมตีก่อน
is to attack first and obtain the technology
และรับเทคโนโลยี
from each nation
จากแต่ละประเทศระหว่างนั้น โอ้ฉาก cutscene ดีเนี่ย เออ ผมนักปราชญ์เลยเนี่ยอ่าสงครามเริ่มต้นขึ้นแล้ว แอคชิดอนอวดอ้างว่าพวกเขามีธนูที่จะทะลวงได้อย่างแม่นยำจนทำให้ศัตรู ล้มลงก่อนที่จะมีโอกาสได้ยิงอ่ะเฮ้ยยิงอะไรได้ยืน ทำอะไรรู้ป่ะ แอคชิดอน โอเคนะฮะ ขั้นตอนแรก โอ้โอ้โอ้นักปราชญ์ นักปราชญ์จะเป็นผู้รอบรู้ เราต้องเรียกฝ่ายขุดเหมืองออกมาก่อนนะด้วยเงินร้อยห้าสิบทองนะ เออเลิกสอนกูเถอะกูคือนักปราชญ์ขงภู นี่ไงกูควบคุมอยู่นี่ไง นี่ ตีเร็วกว่านี้กูกดแล้วกูกดแล้วกดแล้วกดแล้ว โอ้สามารถยกเลิกกลับไปได้นะครับ นี่ฝ่ายต่อต้าน พลกระบอง ที่จะออกไปสู้รบนะฮะ ซื้อมาอีกมึงวิ่งไปเลยนักเลงหัวไม้ ลูกผู้ชายไม่ตะคด วิ่งไปเลย เราจะบริหารทรัพยากรให้ดี เพื่อที่เราจะได้ชนะในศึกครั้งนี้ Attack โจมตีโอ้โอ้โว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 ้โอ้ฝั่งศัตรูมีฝ่ายธนู มันมาพร้อมกับธนูพลธนูอ้าวอ้าวอ้าวเมินพลังกูต่ำไปแล้ว นะครับจากฝั่งนั้นมีศัตรูนะเราต้องเล่น ทำเงินทำรายได้ โอ้โอ้ครึ่งหลอดแล้วนะครึ่งหลอดแล้วนะชิบหายแล้ว ถอยกลับก่อนถอยกลับก่อนไอ้ชายถอยกลับถอยกลับไอ้ชายเดี๋ยวมึงโอ้อืม โอ๊ยแม่งไอ้ ธนูปักแล้วเสียบกลางหัวใจเลยนะมึงยังไม่ตายอีกเหรอเหลือเชื่อจริงๆโอเค เราต้องรีบกอบโกยรายได้ไม่งั้นชิบหายแน่นอนนะ ฟังอาจารย์ภูไว้ฟังนักปราชญ์ขงภูไว้ จังหวะนี้ฝ่ายธนูก็ตั้งรับ เขามีคันศรที่จะทะลวงให้เราล้มก่อน ฉะนั้น เราต้องสั่งสมกำลัง เพื่อให้มัน ไม่ได้บุก โอ้ ไปเลย แอคแท็กก่อน ก่อนที่เราจะเป็นฝ่ายเสียเปรียบ ออกไป แม่งเอ้ยกูมีอยู่ตัวเดียว โอ้ สู้มันลูก สู้มันลูกกูรู้มึงทำได้สู้มันเออเออ ผมคิดว่า ถ้าเกิดเราส่งศัตรู ไปตายก่อนมันจะเป็นทางที่ดีกว่า ซึ่ง damage พลค้อนของเรา มีความแรงกว่าฝ่ายธนูฝั่งตรงข้ามแต่ธนูนั้นสามารถยิงไกล และทำให้เราล้มลงก่อนได้ฉะนั้นเราต้อง กอบโกยสร้างกองกำลัง และสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ขึ้นมาก่อน ก่อนที่มันจะได้ยิงเราก่อน โอเค ตอนนี้ฝั่งธนูก็ มาแล้วตัวเดียว ซึ่งตอนนี้ ของเราได้เปรียบกว่าเราต้องเชิญฝั่งกระบองมาเพื่อโจมตีฝั่งนั้นเน้นจำนวน เข้าแรก เพื่อจะชนะเพราะฝั่งนั้นไม่สามารถอัญเชิญธนูมาได้มากกว่านี้ เพราะกูรู้ว่ามึงจะมาอัญเชิญแค่ตัวเดียวและให้พวกกูย่ำยี เอาเลยลูกทำเต็มที่พ่อรอดูผลงานอยู่ลูก เจ้านี้ พลขุดเหมืองเราก็มีเยอะแล้ว ตอนนี้เราจะใช้ พลกระบองเป็นที่ตั้งตำแหน่ง หลักของเราในการโจมตีหมู่บ้านเขา อ้าว นี่นะครับกลยุทธ์การวางแผนนะ แอชชิดอนถูกขับไล่ จากบ้านเกิดและหนีไปในเนินเขาแล้วตบมือ เอานะฮะนี่คือกลยุทธ์ของขงภูนะจำไว้ ปลดล็อก โอ้คุณได้ปลดล็อกแอชชิดอน การเคลื่อนที่ ลากและวาง ดำเนินการต่อ ปลดล็อก คุณได้ปลดล็อก Castle Archer หรือการตั้งรับและการโจมตีศัตรูโดยการ ศัตรูวัด การโจมตีศัตรูด้วยการยิงธนูนะ นี่ ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะ เราจะขออีกตาหนึ่งเพื่อความสะใจของท่านผู้ชมทุกท่านที่พร้อมแล้ว งั้น เราก็มันเริ่มกันเลยครับค่อยใช้แต้มกูขอสู้ก่อน ขอสู้ก่อนแล้วกัน ซุ่มโจมตีกองทัพคุณถูกโจมตีระหว่างเอ้ย <coughs> กองทัพคุณถูกโจมตีจากชาวพื้นเมือง ของดินแดนนี้ กำลังเสริมจะมาถึง เมื่อตะวันตกดินเท่านั้นโปรดสู้ต่อไปจนกว่าจะถึงเวลานั้นเอาชีวิตรอดมาให้ได้จนกว่าพระอาทิตย์จะตกดิน โอเคนะฮะ ช่างเป็นแผนที่ศัตรูวางกลยุทธ์นี่น่ากลัวมาก มันบอกว่า มันจะโจมตีเราและกองพันธมิตรเราจะมาตอนตะวันตกดิน ซึ่ง ชนเผ่าพื้นเมืองนี้เราก็ไม่รู้ว่ามันจะแข็งแกร่งสักเท่าไหร่ ตอนนี้เราได้ทำการถอยทัพเอาพลธนูออกมาแทน ฮึมมึงไม่ได้แดกพวกกูหรอก แต่ว่าแต่ว่า พลธนูเรานี้ก็มี damage ที่พอต่อมันได้ ซึ่งเราจะไม่ยอมให้มันตีป้อมแตกก่อน ชนเผ่าพื้นเมืองนี้มันตีป้อมเรา damage เพียงเล็กน้อยแต่เกิดมันมีจำนวนเยอะจะตีป้อมเราหนักแน่นและแข็งแกร่งกว่าเดิมแค่สามตัวมึงก็รอกูเจ็บไปนิดหนึ่งแล้วนะ ถอยกลับให้ทำการขุดเหมืองต่อ เลือกพลขุดมามากกว่านี้เพื่อเสริมสร้างกำลัง เขาบอกให้เรายื้อจนกว่าพระอาทิตย์จะตกดินเราก็จะทำเช่นกัน พลธนูนั้นมีราคาสามร้อยทอง ซึ่งถ้าเกิดเราได้หกร้อยจะซื้อได้แค่สองตัว ซึ่งเราก็ต้องมีหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเอาไว้สู้กับมันด้วยเผื่อแม่งมา ถามว่าพลธนูสำคัญไหมสำคัญแต่ว่ามันแพง ฉะนั้นสิ่งที่ดีคือซื้อแม่งสองอันเพื่อต้านมันไว้อย่างละสองหรือหนึ่งก็ได้แล้วแต่คุณผู้ชมจะเลือกเอานะครับ เย็ดแม่มันตบกูทีเดียวกูล้มเลย เหี้ยแข็งแกร่งจริงๆ เราลืมสิ่งสำคัญไปนั่นคือพลธนูเราแม่ง บาง ถือว่าเป็นการประมาทอย่างร้ายแรงในการดูถูกศัตรู ซึ่ง เป็นข้อเสียสำหรับผมนะครับซึ่งผมจะไม่ยอมให้มันเกิดเรื่องนี้เป็นครั้งที่สอง แม่งตีกูมันเลย นะครับ จังหวะนี้ผมจะไม่ยอมให้ทหารผมต้องเสียชีวาไปมากกว่านี้ มึงก็ส่งมาเยอะจังเลยมึงเป็นโรคอะไรกัน ซึ่งฝ่ายศัตรูตอนนี้ก็ไม่ยอม ละเว้นชีวิตพวกกูเลย เอาหนักเลยนะพวกมึงนี่สายได้สายเดียว นะครับจังหวะนี้ผมส่งกระบอง ส่งพลกระบองออกไป ซึ่งมันก็ฉลาดไปตีตัวที่ ถือธนูอยู่นะฮะ ตอนนี้พลกระบองผมเหลือแค่สองตัวนะฮะ ก็งานยามแล้วนะครับ ว่าเราจะสู้ยังไงดี จังหวะนี้ พลกระบองก็เริ่มเข้ามาเอ้ยไม่ใช่เผาพื้นเมืองชื้น เผาพื้นเมืองก็เริ่มเข้ามาแต่พลแต่พลกระบองผมยังสู้ไหวอยู่ ผมยังต้านไหวอยู่ ซึ่งศัตรูมีอยู่ห้าสิบตัวผมฆ่าได้เจ็ดตัว ตอนนี้ฝั่งศัตรูเข้ามาแล้วมีจำนวนอยู่ห้าตัว ผมต้องซื้อพลกระบองมากกว่านี้ส่วนพลธนู มันลำบากชีวิตผมแต่เกิดผมถอยหลังกลับไปแม่งใส่รูปปั้นกูแน่ๆ จากการคาดเดานะ ผมต้องเสริมพลกระบอง โอ้แย่แล้ว ผมต้องยื้อยังไงก็ได้ให้ถึงที่สุด ตะวันตกดินแล้ว เราทำสำเร็จเรายื้อจนสำเร็จได้ คุณได้รับการยืนหยัดและการซุ่มโจมตีล้มเหลวล้มแล้วล้มเล่าอีก ขณะนี้เราสามารถ เดินทัพต่อเพื่อโจมตีซอสวอชได้แล้ว คุณชนะ ช่างเป็นชัยชนะอันหอมหวานยิ่งนัก ก็นะครับ สำหรับท่านผู้ชมที่มาดูช่องนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามผมมาถึงห้าสิบ sub เลยนะครับ ก็ Happy New Year นะครับ ขอให้ทิ้งเรื่องราวในอดีตที่ไม่ดีไว้ในปีที่แล้วและมาเริ่มต้นในสิ่งดีๆที่ปีนี้ ขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณครับแล้วเจอกันกับขงภู